สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมค่ะ แบงก์ชาติจีนยังนิ่งคงดอกเบี้ย แอล พี อาร์ อายุ หนึ่ง ปีและ ห้า ปีเอาไว้ที่ สามเปอร์เซ็นต์ และ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ เป็นเดือนที่ เจ็ด ติดต่อกัน แม้ข้อมูลเศรษฐกิจอ่อนแอมาก นักลงทุนจับตาผลที่ตามมาหลัง บี โอ เจ ขึ้นดอกเบี้ย ยูพันธบัตรญี่ปุ่นอายุ สิบ ปีทะยานผ่าน สองเปอร์เซ็นต์ ไปแบบสบายๆ เช้านี้พุ่ง เจ็ด basis point ทะลุ สองจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนสหรัฐค่ะ บุกยึดเรือบรรทุกน้ำมันนอกชายฝั่งเวเนซุเอลาเป็นลำที่ สาม ในระยะเวลาไม่ถึง สอง สัปดาห์ หนุนราคาน้ำมันดิบขยับขึ้น ขณะราคาทองคำพุ่งทำ New All Time High และเสริมความแข็งแกร่งให้พอร์ตกับการลงทุนในธุรกิจทองคำและโลหะมีค่าทั่วโลก พร้อมโอกาสสร้างการเติบโตระยะยาว บลจ.กรุงไทยเปิดเสนอขายกองทุน เค ที Precious RMF หรือกองทุนเปิด KTAM World Gold and Precious Equity เพื่อการเลี้ยงชีพความเสี่ยงระดับ เจ็ด ไอ พี โอ วันนี้ถึง ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ กองทุนเน้นลงทุนในหน่วยลงทุนของกองทุน Franklin Gold and Precious Metal Fund ซึ่งเป็นกองทุนหลัก โดยเฉลี่ยในรอบปีบัญชีไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบของ เอ็น เอ วี โดยกองทุนหลักจะเน้นลงทุนในหุ้นของบริษัททั่วโลกที่ดำเนินธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับทรัพยากรธรรมชาติที่เป็นทองคำและโลหะมีค่า เช่น แพลตินัม พาลาเดียม และเงินเป็นหลักคำเตือนค่ะ กองทุนมีความเสี่ยงจากการเปลี่ยนแปลงของอัตราแลกเปลี่ยน โดยกองทุนป้องกันความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนตามดุลพินิจของผู้จัดการกองทุน ผู้ลงทุนจึงอาจจะขาดทุนหรือได้รับกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยน หรือได้รับเงินคืนต่ำกว่าเงินลงทุนเริ่มแรกได้ กองทุนรวมนี้มีลักษณะเฉพาะและความเสี่ยงเฉพาะ ผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน ลงทุนง่ายๆผ่านแอป KTAM Smart Trade หรือธนาคารกรุงไทย ขอรับหนังสือชี้ชวนที่บลจ.กรุงไทย โทร ศูนย์ สอง หก แปด หก หก หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ กด เก้า มาดูการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวันศุกร์กันนะคะ เซ็ต Index ปิดไปที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสองจุดหนึ่งเก้า จุด บวก ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย สามหมื่นสี่พันหกสิบสี่ ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยช่วงบ่ายเคลื่อนไหวในกรอบแคบ ขาดปัจจัยใหม่ขับเคลื่อนดัชนี หลังจากก่อนหน้านี้ตลาดรับทราบผลประชุมเฟดและผลการประชุมกนง.ไปแล้วส่วนทางฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ สี่หมื่นสามพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านบาท และยูพันธบัตรอายุ ห้า ปีปิดที่ หนึ่งจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ดบาทสี่สิบเจ็ด สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ ด้วยเงินบาทเคลื่อนไหวแข็งค่าในทิศทางเดียวกับสกุลเงินส่วนใหญ่ในภูมิภาค โดยปัจจัยเงินบาทมาจากราคาทองคำที่ย่อลงส่วนทางฝั่งของเอเชีย นิกิตลาดหุ้นโตเกียวปิดบวก ด้วยมีปัจจัยหนุนจากแรงซื้อคืนของนักลงทุน หลังธนาคารกลางญี่ปุ่นหรือ บี โอ เจ มีมติปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยตามคาด ประกอบกับเงินเยนที่อ่อนค่าช่วยหนุนหุ้นในกลุ่มส่งออก ขณะที่หุ้นกลุ่มธนาคารได้รับอานิสงส์จากอัตราดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้น ซึ่งจะช่วยหนุนการทำกำไรให้สูงขึ้น นิกิปิดไปที่ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้ อยเจ็ดจุดสองหนึ่ง จุด บวก หนึ่งจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดบวกค่ะ ด้วยรับปัจจัยหนุนจากหุ้นในกลุ่มบริษัทผลิตอาวุธ รวมทั้งกลุ่มการบินและอวกาศ หลังจากสหรัฐอเมริกาอนุมัติการขายอาวุธยุทโธปกรณ์มูลค่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ให้แก่ไต้หวัน ซึ่งสร้างความไม่พอใจให้กับจีน และทำให้เกิดกระแสคาดการณ์ว่ารัฐบาลจีนจะเพิ่มขีดความสามารถทางการทหารให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ สามพันแปดร้อยเก้าสิบจุดสี่ห้า จุด บวก ศูนย์จุดสามหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดบวกในวันศุกร์ด้วยรับแรงหนุนจากการฟื้นตัวของหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยี ซึ่งช่วยชดเชยแรงขายในหุ้นในกลุ่มสินค้าอุปโภคบริโภค ดาวโจนส์ปิดที่ สี่หมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดแปดเก้า จุด บวก ศูนย์จุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดที่ หกพันแปดร้อยสามสิบสี่จุดห้าศูนย์ จุด บวก ศูนย์จุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ และ NASDAQ ปิดที่ สองหมื่นสามพันสามร้อยเจ็ดจุดหกสอง จุด บวก หนึ่งจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะส่วนตลาดหุ้นยุโรปปิดบวกในวันศุกร์ที่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ด้วยรับแรงหนุนจากหุ้นในกลุ่มกลาโหมและกลุ่มประกันภัย หลังนักลงทุนกลับมามีมุมมองเชิงบวกอีกครั้ง ท่ามกลางจำนวนวันซื้อขายที่เหลืออยู่ไม่มากก่อนสิ้นปี ซี ซี สี่สิบ ปิดที่ แปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดจุดสามแปด จุด บวก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดัค ปิดที่ สองหมื่นสี่พันสองร้อยแปดสิบแปดจุดสี่ศูนย์ จุด บวก ศูนย์จุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และฟุตซี่ร้อยปิดที่ เก้าพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดสี่สอง จุด บวก ศูนย์จุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าเมื่อเทียบกับสกุลหลักๆ ขณะที่เงินเยนอ่อนค่าอย่างรุนแรงเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐและสกุลเงินหลักอื่นๆ หลัง บี โอ เจ ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยสู่ระดับสูงสุดในรอบ สามสิบ ปี แต่ไม่ได้ให้ความชัดเจนเกี่ยวกับทิศทางการปรับขึ้นดอกเบี้ยในอนาคต ส่วนสัญญาน้ำมันดิบเวสเท็กซัสตลาดนิวยอร์กปิดขยับขึ้นเล็กน้อยในวันศุกร์ บวกขึ้นมา ศูนย์จุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ ห้าสิบหกดอลลาร์หกสิบหกเซนต์ต่อบาร์เรล เนื่องจากมีความเป็นไปได้ที่จะเกิดการหยุดชะงักด้านอุปทาน หลังสหรัฐอาจใช้มาตรการปิดล้อมเรือบรรทุกน้ำมันของเวเนซุเอลา ขณะที่ตลาดรอความคืบหน้าเกี่ยวกับความเป็นไปได้ของข้อตกลงสันติภาพระหว่างรัสเซียและยูเครน ส่วนฝั่งของเบรนท์ค่ะ บวก หนึ่งจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หกสิบดอลลาร์สี่สิบเจ็ดเซนต์ต่อบาร์เรลส่วนสัญญาทองคำตลาดนิวยอร์กปิดบวกในวันศุกร์และปรับตัวขึ้นในรอบสัปดาห์จากความคาดหวังที่เพิ่มขึ้นว่าเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงอีก สัญญาทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งเดือนกุมภาพันธ์บวก ศูนย์จุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ สี่พันสามร้อยแปดสิบเจ็ดดอลลาร์สามสิบเซนต์ต่อทรอยออนซ์ นี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆเพื่อการลงทุนอย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ Krungthai Asset Management กัน แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้ค่ะกับดิฉันวรวรรณตินาลาสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ